Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
คุยกันด้วยไปไปไปรักเอาอะไรอีกไหมจะเอาอะไรอีกไหมสาระเลยเอาอะไรอีกไหม
เอาความรัก เอาความรัก ฮัลโหล
ครับว่าไง
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเล่นโทรศัพท์ฟังเพลงครับ
ติดสายใคร
แม่ติดสาย
เมื่อกี้มันติดสาย
พ่อพี่โทร พ่อพี่โทรถามว่าตอนจะกินอะไรไหมจะซื้อเข้าไปฝากพี่บอกพี่ไม่กิน
เอาความจริงติดสายใคร
พี่ติดสายใครพี่ไม่มีใครหรอก
ก็มันขึ้นว่ามันติดสาย
ติดสายใครจะให้ติดสายใคร
ก็มันติดสายใครเหรอพี่ก็บอกเดี๋ยวมันติดสายใคร
โสดกันตั้งนานแล้วให้พี่ติดสายใคร
คุยกับสาวเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ว่างปะเนี่ยมีอะไรอยากคุยด้วย
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะพูดดิ
เอาจริงว่าไม่หนูอยากคุยด้วย
ขอเปิดกล้องหน่อยขอกล้องมาแต่เราไม่ได้เปิด
อยู่กับใครแล้วเราอยู่กับใครพี่คิงจะได้กินไหมเนี่ย
หนูอยู่ในห้องคนเดียวไม่เป็นไรหรอกอยากคุยด้วย
ใช่เหรอ
กลับวันไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับแล้วอยากให้พี่ไปหาใช่ไหมล่ะ
อยากเห็นหน้าเปิดกล้องหน่อย
พี่ไม่หลอก
เปิดกล้องน้อย
พี่พร้อมมีสุดโอ้ยพี่เปิดดิครับ
เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อยพี่ก็เปิดมาพี่
ไปแล้ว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 
ขอเห็นหน้าน้อย
ผู้ชายตัวมาเหรอ
ไม่ใช่ขอเห็นหน้าหน่อย
พี่ไม่หลอก
เออทำไมแต่งตัวโอเค
เดี๋ยว
โอเค
พี่เปียก
โอเคไม่ตอบโอเค
ไปเที่ยวมาใช่ไหมทำไมแต่งตัวดีๆแบบนั้นปกติไม่เคยใส่เสื้อแบบนั้นออกบ้านนี่
พี่ก็อยากจะว่า
เอากล้องขึ้นเอากล้องขึ้น
พี่ไปไหน
ไปเที่ยวมาเหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวอยู่บ้านนี่แหละ
ดิวมีเรื่องจะสารภาพจริงๆดิวว่าดิวคิดดีแล้วแหละ
ที่นี่แหละ
ดิวว่าดิวชอบพี่เปียกดิวว่าดิว ชอบพี่เปียก
สาระเอาสาระก่อนสาระ
จริงๆดิวว่าดิวชอบพี่เปียก
บีคะ พี่เปียกเปียก พี่เปียกบีคะพี่เปียกบีคะ พี่พ่อ
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปไสก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้
โอ้ผมนั้นเป็นโจรได้ยิงคุณหรอก ผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้นาไม่อยาก